ยัง มาแกงเลย เอ๊ะ
มาเลย มาก่อนเลย เป็นต้นง่ายเลย
เอ๊ะ
ง่ายนี่เราถึงพ่อ
มามามามุมนี้หน่อยอะ
เอาห้องนี่เอาแจ้งอย่างสูงหกดีกว่า
กลางเหรอ กลางเหรอ มีสลิง
โครงการนำช้างไปหาเจ้าบ่าวนี่ไง
ค่ะ ค่ะ คือเป็นโครงการเรื่องของการอนุรักษ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็เป็นการ เพิ่มประชากรช้างนะคะ ปางช้างแม่สาของเราเนี่ยเรามีช้างทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเชือกตอนนี้นะคะ แต่ว่าเราเคยมีช้างมากกว่านี้ แต่ช้างของเราเนี่ย ได้ เสียชีวิตลงได้ล้มลงเพราะว่า ความชราภาพอายุมากนะคะเราเปิดปางช้างแม่สาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สิบเก้า ตอนนั้นที่คุณพ่อซื้อช้าง ช้างก็ยังอยู่ในวัยที่ยังแข็งแรงอยู่ พอเวลาผ่านมา สี่สิบห้า ปีช้างของปางช้างแม่สาก็ชราภาพมากนะคะ มีช้างชราอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก เชือก แล้วก็จะทยอยที่จะชราอีกนะคะ พอชราเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาสุขภาพ แล้วเขาก็จะต้องจากเราไปตามอายุไขของช้าง มันก็เลยทำให้ครอบครัวช้างของปางช้างแม่สาเนี่ยเรามีแต่จำนวนที่ลดลงนะคะ แล้วเราไม่ได้ผสมช้างมาหลายปี เนื่องจากว่าเราติดปัญหาเรื่องของโควิด เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ การบริหารจัดการภายในปางช้าง ทำให้เราเสียโอกาส ช้างเชือก ที่อายุน้อยที่สุดของเราเนี่ย อายุสามปีนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มผสม ผสมช้างอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องจะต้องรอไปอีก สองถึงสาม ปีกว่าที่เราจะได้ลูกช้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดเรื่องโครงการขยายพันธุ์หรือว่าขยายจำนวนประชากรช้างของเราเองเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีหกสี่ แล้วก็ดำเนินการในการที่จะคัดพ่อพันธุ์ คัดพ่อพันธุ์แล้วก็ทำสัญญานะคะในการ เรียกว่าจ้างพ่อพันธุ์นะเราจ้างพ่อพันธุ์เพราะว่าช้างในปางเราตอนนี้ เขาเป็น สมาชิกที่เรียกว่ามีสายเลือดที่ใกล้ชิดกันนะคะเราต้องหาพ่อพันธุ์จากข้างนอก หรือว่าถ้าเรามีพ่อพันธุ์เราก็อาจจะต้องไปหาแม่พันธุ์จากข้างนอก เพราะว่าถ้าผสมกันเองเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเลือดชิดเราจะไม่ทำนะแต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราใช้ นายสัตวแพทย์นะคะ